สวัสดีครับ สำหรับเรื่องนี้นะก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานทั่วไปที่หลายคนอาจจะทราบแล้วว่าคืออะไร หลายคนเคยเห็น ทุกวัน หลายคนเคยเห็นบ่อยๆ เห็นระยะใกล้จนรู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร แต่ว่าความจริงก็คือ มีอีกหลายท่านนะฮะที่ถ่ายรูปแบบนี้แล้วมาโพสต์ถามใน Facebook เกือบทุกวัน คือมากันบ่อยๆมาก แล้วก็มาถามว่า มันคืออะไร ใช่อุกาบาตไหม ใช่ดาวหางหรือเปล่า มาเกือบทุกวัน นั่นหมายความว่ายังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ทราบว่าคืออะไร ก็เลยโอเคเดี๋ยวมาคุยให้ฟังในคลิปนี้นะครับ เออมันใช่อุกาบาตหรือเปล่า อันนี้วิธีการแยกแยะ แยกแยะได้ง่ายมาก ก็คือเรื่องของความเร็วนะครับ อุกาบาตเนี่ยเร็วมากนะครับ อุกาบาตก็คือ ก้อนหินเศษหินดาวเคราะห์น้อยที่ตกลงมาใส่โลกเราครับ เราเรียกว่าอุกาบาตนะครับ หรือดาวตกนั่นเองนะ ความเร็วเนี่ยเขาเป็นหลัก หลักหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นถ้าเราจะเห็นเขาตกลงมากับตาเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นเขาเป็น ชัดๆแบบนั้นหรอก เราจะไม่ได้เห็นเขาเคลื่อนที่ ในกรณีเห็นเคลื่อนที่นะ จะไม่ได้เห็น เราจะไม่สามารถมองตามได้อย่างชิวๆแบบนี้หรอก นะ เพราะว่าเขาเร็วกว่านั้นมากนะครับ ดาวตกเนี่ย ถ้าเราเห็นนะ มันจะ แวบ ไปแล้ว ไม่ถึงหนึ่งวินาที โอเค ถ้าเกิดบางบางครั้งเราเห็นแบบก้อนใหญ่หน่อย เป็นดาวเคราะห์น้อยแบบขนาดโตหน่อย ก็จะเห็นแบบนานนานกว่านั้นนิดนึง หายนิดนึง คือมันก็มันก็ตามขนาดอะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะ เห็นแบบไม่ถึงหนึ่งวินาที ทั้งกลางวันและกลางคืนนะ มันก็จะมีแสงสว่างวาบขึ้นมาให้เห็นบ้างแป๊บหนึ่ง นะครับ มันมีโอกาสที่จะทิ้งแบบ เอ่อเศษควันเศษอะไรไว้ไหมมันมัน มันก็มีแหละ แต่ว่าขนาดมันต้องใหญ่เป็นกิโลถึงจะเห็นอย่างนั้นได้อะมันถึงจะเห็นแบบร่องรอยการเผาไหม้นานขนาดนั้นได้นะครับ ดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่อุกาบาตไม่น่าใช่ดาวตก เพราะว่า ความเร็วมันไม่ได้นะ ใช่ดาวหางไหม เออมันเห็นเป็นหางเหมือนกันใช่ป่ะ อันนี้เนี่ย สามารถพิจารณาได้จากทิศทางของของหางมันเลย นะหางนี้จะต้องหันไปในทิศทางที่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ ถ้าไม่ใช่ตามนี้ ก็ไม่ใช่ดาวหางแล้วนะเพราะว่าสิ่งสิ่งที่ทำให้ดาวดาวหางมีหางเนี่ย เพราะว่าลมสุริยะที่กระจายออกมาจากดวงอาทิตย์เนี่ย มันพัด ตัวฝุ่นตัวอะไรที่เป็นหางเนี่ยผลักออกไปด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ดังนั้นหางต้องชี้ออกจากดวงอาทิตย์เสมอ แล้วก็ ความเร็วนะ ถ้าเราเห็นเขาเห็นภาพที่เป็นควันยาวๆแบบนี้ กำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ย ดาวหางปกติเราเห็นเนี่ยมันอยู่ในระยะแบบอยู่นอกโลกอ่ะอยู่ไกลในอวกาศเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นเขาเคลื่อนที่เป็นจ่าๆผ่านไปอย่างนั้นหรอกนะเขาก็ เราจะเห็นเขาอยู่นิ่งๆบนท้องฟ้า แล้วขนาดจะไม่ได้เห็นใหญ่ขนาดเห็นชัดขนาดนี้ ขนาดว่าเราเราเราใช้กล้อง ถ่ายดาวหางเนี่ย ยังต้องซูมหากันอีกรอบนึงแล้วมันอยู่ตรงไหนของรูปนะครับเพราะว่าขนาดมันเล็กมาก ดังนั้นก็ไม่ใช่ดาวหาง เนื่องจากขนาดแล้วก็การเคลื่อนที่ทิศทางบางทีก็ไม่ตรงละ นะอุกกาบาตไม่ใช่ความเร็วไม่ได้ ขนาด ทิศทางก็ไม่ถูกดาวหางก็ไม่ใช่ แล้วมันคืออะไรนะ ความจริงก็คือมันคือสิ่งที่เราเรียกว่า เมฆหางเครื่องบิน นะมันเกี่ยวข้องอะไรกับเครื่องบินนะ ก็มันก็คือ ไอ้ควันยาวๆที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ย มันก็เกิดจาก ไอพ่นของเครื่องบินที่ พ่นความร้อนออกมาจากเครื่องยนต์ของเครื่องบินเครื่องเจ็ตเนี่ย พ่นไอร้อนออกมา ไอร้อนนี้ไปกระทบกับอากาศที่เย็น มันก็เลยเกิดการ ควบแน่นหรือหรือความพยายามที่จะเปลี่ยนสถานะจาก จากก๊าซจากอากาศเนี่ยเป็นเป็นน้ำเป็นของเหลว แต่ว่ามันแค่พยายามนะมันยังมันยังไม่ถึงขั้นแบบเป็นเป็นน้ำไงมันแค่พยายาม มันก็เป็นธรรมชาติของของการที่ อากาศร้อนไอร้อนมาปะทะกับอากาศเย็นแบบฉับพลัน ก็เหมือนกับที่เราเวลาเราอยู่ในที่อากาศหนาวๆอ่ะ แล้วเราแบบ หายใจออกมาแฮ่ ออกมาอย่างเงี้ยมันก็มีควันออกปากมาใช่ไหมเออควันออกจมูกออกปากมา ก็เหมือนกันเพราะว่า อากาศที่เราหายใจออกมาในตัวเราเนี่ยมันร้อนกว่าอากาศข้างนอกไงอากาศเย็นไงพอความร้อนจากจากปากที่เราแห่ออกมาเนี่ย มันปะทะกับไอเย็นที่อยู่ข้างนอก มันก็เลยเกิดเป็นเหมือนกันเป็นควันขาวๆออกมาเหมือนกันนี่ก็เป็นหลักการเดียวกันกับที่เราเห็น เป็นทางยาวๆบนท้องฟ้าก็เกิดจาก ไอร้อนจากเครื่องเจ็ตมากระทบกับอากาศ ก็เห็นเป็นทางยาวก็คือเป็นตามเส้นทางที่เขาบินไปเลยคือเครื่องบินบินไปทางไหนก็ตามนั้นเลยตามทางนั้นเลยนะครับ แล้วถ้าใครสังเกตเห็นดีๆสักหน่อยเนี่ยก็ ถ้าใครเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ต้นๆของมันเนี่ยตั้งแต่หัวของของของหางของเมฆหางเครื่องบินเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเป็น สองเส้นส่วนใหญ่เห็นเป็นสองเส้นนะ เพราะว่า เครื่องยนต์ของ ของเครื่องบินโดยสารทั่วไปเนี่ยเขาก็จะติดไว้ ที่ปีกทั้งสองข้างดังนั้นถ้าเราเห็นตั้งแต่หัวของของตัวตัวเส้นอันเนี้ย จะเห็นเลยว่ามันเป็นสองเส้น ยกเว้นแต่ว่าถ้าเราเห็นระยะใกล้มากนะถ้าเห็นระยะใกล้มากหน่อยเนี่ย เครื่องเครื่องบินบางรุ่นเนี่ยมีเครื่องยนต์ สี่เครื่องเช่น Boeing เจ็ดสี่เจ็ด เช่น Airbus เอ สามแปดศูนย์ เนี่ยมีมีสี่เครื่องเนี่ย เราก็อาจจะเห็นเป็นสี่เส้นเลยก็ได้ที่ช่วงช่วงหัวหัวของของตัวเมฆหางเครื่องบิน นะครับแต่ว่าถ้าเขาผ่านไปไกลมากแล้วเนี่ยถ้าถ้าเครื่องบินที่ผ่านไปไกลมากแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นเป็นเส้นละมันก็จะเห็นเป็นแบบ เป็นเหมือนทางเป็นควันที่ที่ฟุ้งๆหน่อยกระจายกระจายหน่อย อ่าอันนี้ก็ ก็ โอเคนะครับก็สรุปแล้วมันก็คือเมฆหางเครื่องบินนะครับเกิดจากไอร้อนจากเครื่องเครื่องยนต์เจ็ตเนี่ยมาปะทะกับอากาศเย็นนะครับสำหรับในเมืองไทยในบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองอากาศร้อนเนาะก็อาจจะ อาจจะเห็นไม่บ่อยเท่าไหร่นะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็อาจจะถ่ายรูปไว้แล้วก็มาถามถามกันว่ามันคืออะไรก็คน หลายหลายท่านน่าจะไม่ทราบนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เห็นบ่อยเนาะ แต่หน้าหนาวนี้ก็จะเห็นว่ามีคนมาโพสต์ถามบ่อยช่วงหน้าหนาวเนี่ยเพราะว่าก็ตามหลักการครับไอร้อนเจออากาศหนาว นะครับในขณะที่ บ้านเมืองหนาวอย่างยุโรปเนี่ย เมืองไหนที่อยู่แบบใกล้สนามบินสักหน่อยเนี่ยอยู่อยู่ในเขตใกล้สนามบินเนี่ยบนท้องฟ้ามีแต่แบบนี้เต็มไปหมดเลย ไขว้กันเป็นตาข่ายเลยนะ เออมีเส้นเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยอันนี้ก็ ก็ก็มันก็เกิดจากไอร้อนปะทะกับอากาศเย็นอย่างที่บอกนะครับ โอเคนะครับก็สรุปแล้วมันไม่ใช่อุกกาบาตไม่ใช่ดาวหางนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสเป็นอย่างอื่นได้เหมือนกันนะ เช่นเอ่อ เอ่อ เครื่องยนต์จรวด ที่อยู่ในอวกาศที่อาจจะมีการติดเครื่องยนต์ในในในระยะที่ไม่สูงมากแล้วก็อยู่ตรงที่เรามองเห็นพอดีเนี่ยก็ก็มีโอกาสเห็นภาพแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะ เร็วมีความเร็วสูงกว่าเครื่องบินแหละจะเห็นแป๊บเดียวนะครับ ก็หมดแล้วน่าจะประมาณนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็เท่าที่เห็นก็คือเป็นเมฆหางเครื่องบินนั่นเอง นะครับโอเคครับใครที่มีประสบการณ์เห็นอะไรแบบนี้หรือสงสัยว่าคืออะไรนะครับก็ลงมา คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ที่เดิมที่คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากต่อกดติดตามครับโอเคครับไปละขอบคุณครับ